นมหายไปไหน ถ้ามาตลาดอันนี้ต้องเอาเงินสดมาด้วยนะคะ เพราะว่าบางร้านแบบไม่รับสแกนจ่ายใช่ไหมโบ
เสียใจด้วย
ทุกอย่างปิด
<laughs> เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์
อ่ะใช่ เราต้องไปไหนคะ
ไปสำเพ็ง
ไปไกลที่สุด
เดี๋ยว สำเพ็งอยู่ตรงไหนอะ ไปถามเขาไหม
เออ ไปทำไหม
ใช่
ถ้าเราอยากไปสำเพ็ง
มันไปแถววงเวียนใหญ่นี่แหละ ไม่แน่ใจเดี๋ยว
ไปถามก่อนเนาะ
เหนื่อยโอเค
ทำไมเราไม่เข้าใจเราต้องไปไหน เราไม่กินเลยอันนี้
นั่นน่ะสิ
แต่ตอนนี้เราต้องไปไหน
ขึ้นข้างบนหรือเปล่า ขึ้น
ฮะ
ขึ้นข้างบน
แล้วก็ตอนนี้เราจะไปไหน
เพชรบุรีสถานีเพชรบุรี
เรา โอเค
ฉันเป็นคนไทยแต่ฉันไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพ ไม่รู้ว่าขึ้นรถไฟยังไง ใกล้มากเลยนะเนี่ยเห็นจมูกฉันหรือเปล่า
ทำไมหนึ่ง stop เอง
หนึ่ง station
หนึ่ง station สถานีหนึ่ง ตอนนี้เราต้องหา MRT ใช่ไหม
ใช่
ว้า อยากไปสำเพ็ง
ต้องไปลงสยาม
ไม่ผิดอีกแล้ว
ผจญภัยอีกแล้ว
เรามีผจญภัยเสมอ เราผิดเสมอ
ใช่ แม่เสือสาว
ตอนนี้เราอยู่สยามพารากอนพยายามหาของกิน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ก็ฉันยังไม่ได้หยุดเหรอ
นี่
มันจะมีโชว์ดองบ่าย 3โชว์แบบ parade ให้ LGBT เนอะที่รักเนอะ
นี่เรามาอะไรทำไฮโซจัง อยากกินข้าวกับน้ำพริกแล้ว <laughs> แทนไปที่เรา
เราออกจากโรงแรม9:30ตอนนี้กี่โมง
10:30
<laughs> เกือบ11 โมงแล้ว แต่ไม่เป็นไร พักผ่อนกินข้าวมี energy มีน้ำตาลในตัวเนาะแล้วก็ไปหามาอีกครั้ง เนาะที่รักเนาะ
ใช่
กินข้าวก่อน
ใช่ อืม ต้ม ข้าวต้ม300
ฉันสั่งข้าวต้มเหมือนกัน300เหมือนกัน ไม่เป็นไรหนึ่งครั้ง
แต่หอมนะ
เหรอ
แล้วก็ร้อนมากด้วยน้ำตาจะไหล
เราเมาค้างหรือเปล่าทำไมเราอยากกินแบบนี้
ไม่รู้สิเดี๋ยวให้มันเย็นกว่านี้ก่อนร้อน มาแล้ว อร่อยไหม ยังไม่ได้กินเลยร้อนมาก
อร่อยมากแต่ร้อน
<laughs>
<laughs> รอแป๊บหนึ่ง
กินเหมือนคนเมาแฮงเลย
No เรากินวิสกี้เมื่อวานเหรอ
ใช่ <laughs> อยู่เหมือนเดิมเลย
แต่ฉันยังไม่ได้อยู่กินนะ แต่มัน
<laughs>
ไม่ได้ไปไหน <laughs> มันเหมือนเดิม
กินอะไรเนี่ยไก่ปะ
ใช่
อร่อยไหม
อืม
แซ่บเวอร์ พูดสิแซ่บเวอร์
คิดโร
<laughs>
หารถไฟไม่เจอ แท็กซี่ไม่ไปขี่ตุ๊กตุ๊กไปก็ได้
ตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์ แต่เขาบอกว่าเราต้องเดินไปนิดนึง ก็เลี้ยวซ้ายเราจะถึง
ไฟแดงเราเลี้ยวซ้าย
ไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายเหรอปะ ถึงแล้ว2 ชั่วโมงแล้วพายผ่านนี้ ทุกอย่าง เพิ่งเคยมาเหรอ โอ้ตู้ตุ๊กตาให้ โทรศัพท์ ให้คนแจ
นี่ไง
เขาชื่ออะไรนะลับปะปน
ลาบูบู
ลาบูบู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ตลาดสำเพ็ง
ใช่ ดูซิวันนี้เราจะได้ซื้ออะไรบ้าง กระเป๋า
กระเป๋าน่ารักจัง
คุณต้องซื้อแบบ5 อัน6 อัน นี่ไงที่เด็กๆอยากได้
คลิปเยอะมากเขาอยากได้อะไรนะ
ให้ไปโรงเรียนน่ะ
หรอ ดูสิ
มาเดินดูของกันนะสำเพ็งเอ๊ะทำไมคนน้อยๆปกติคนเยอะมาก หรือว่าเขาจะเก็บร้านแล้วแคทเธอรีน
ฉันชอบอันนี้นะ
โอ้ยซื้อไปเยอะๆเลย เอามาเลย6 อัน
หกอัน
ใช่ แต่ฉันชอบอันนี้เหมือนกัน
ฉันชอบอันนี้ให้ฉัน
เธอเอาอันนี้ อ่ะ
คุณเหรอ
ใช่เวลล่ะ
ไม่ได้แววขาวอันนี้เนาะ
เอออะ
แวว ขาว คือแมวล่ะ
เออ
โอ้ยล่ะแบบจะหลอกจะหลอก
โอ้ my god
เฮ้ย ไปล้างไป
ชอบอันนี้สีฟ้ามันเป็น
โอ้โหแล้วก็สูงด้วยนะโอเค
<laughs> ไดโนเสาร์
โอเค
ไปซื้ออะไรให้เลย ไปดู ของเยอะจริงๆ ซื้อทุกอย่างในโลกได้ เราจะซื้อแบบ เป็นกำไรให้คนเจในบ้าน
<laughs>
ต้องซื้อกี่ชิ้น
อ่ะเอาอะไร 10 1โหล12 หนึ่ง 12หนึ่ง
10เหรอ 1200 บาทเหรอ มีได้ของลาบูบู ตอนนี้ลาบูบูทุกที่ ถ้าใช่ค่ะ ถ้ามาตลาดอันนี้ต้องเอาเงินสดมาด้วยนะคะ เพราะว่าบางร้านแบบไม่รับสแกนจ่ายใช่ไหมโบ ดีฉันกดเงินก่อนเรามานะ ถ้าไม่ได้กดฉันจะไม่มี
เอาเล็บ
เงินจ่าย เล็บ ให้เวล ของเยอะจริงๆฉันสับสน ทุกอย่างสวย ทุกอย่างวิบวับ สร้อยคอเยอะแยะ เป็นเจลลี่เบบี้
อ๋อน่ารัก ที่เราซื้อเสมอไง
ใช่ ดูสิ
ชอบไหม
ชอบ มันคืออะไร
มันคืออะไรมันคือบ๊ะจ่าง อร่อยดี
ฉันจะลองกินกับคุณ
ใส่มาชิ้นก็ได้ดิ ดูแล้วมันดูสวยดี
ชุดนอนห้อง
เอามาชิ้นเดียวพอ
ไม้ชุดนอนโอ้
ฉันจะไปจับ
ชิ้นเดียวพอ
นี่ ฉัน นี่ โบ ทุกอย่างเกี่ยวกับแบบ ติดกับเสื้อ แล้วก็นี่ติดกับเรียน
เอาสติกเกอร์ไหม
สติ๊กเกอร์มีเหรอ ไปดูแบบ
2 hours later.
ถึงห้องแล้ว
เดี๋ยวเราลงไปเราเอาไปใส่รถไว้ไหม
ได้
โอ้โห
แบบหนึ่ง
ชุดนอนใหม่
ฉันซื้อชุดนอนใหม่แล้วก็ อันนี้
ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะเลยอ่ะ
ที่รัก ฉันชอบไซส์ของคุณ
แบบนี้
Yeah.
เห็นหัวเถิกฉันหมดเลยอ่ะ
เราไม่ได้ซื้อของเยอะเพราะว่า พรุ่งนี้เราจะไปอะไรนะ
ปัฐาวิกร
พัตตาวิกรเรารอพรุ่งนี้
โอ้ยมืดมองเห็นไหมเนี่ย
มืดไหม อ่ะฉันเอาให้คนแนะนำคุณซื้ออะไร
ฉันซื้ออันนี้
ให้อะไร
ให้ติดตู้เย็น
อ๋อ
แล้วก็ที่คาดอุ้ยที่คาดผมมาจากสำเพ็ง มันต้องซื้อเยอะ
อืม พรุ่งนี้เราจะไปตลาด นัด ไป ซื้อของเยอะแยะ
Yes sir แล้วก็ได้อันนี้ที่ใส่เอกสารด้วย มันจะมีเป็นอันนี้เอาไว้ไป ใส่รถ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
อะไร
อะไรอะไร
<laughs>
กูจะถ่ายอะไรอีก
No, nothing.
โอเคเจอกันพรุ่งนี้
นี่ยังไม่ได้โชว์นี้เลย
อ่ะ แก้วแก้วแก้ว
แก้วน้ำ
กี่บาท
อันนี้เป็นวินนี่พูวินนี่พู อันนี้ซื้อมาอันละ35 บาท สีแดงกับสีเหลือง เอาไปกินน้ำที่บ้าน
อืม
and then
and then
ปากกา
ปากกา
ปากกาสีดำแล้วก็ อ๋ออันนี้อะไรนะ พวงกุญแจ
เอ๊ะใช่ ฉันจะ
ฉันชอบสีอันนี้ มีหลายสี
ตุ๊กตา
มีรองเท้าจอแดนด้วย มีสีฟ้า
โอ้โหเยอะแยะ12ตัวให้
อันนี้สวยจัง
เท่าไหร่นะ120
Yeah ใช่
เป็น10 บาทหนึ่งอัน
อันนี้กระดิ่งคอฟฟี่
ชมพู
อันนี้ ทอมอ๋อไม่ใช่ อันนี้เจอรี่ Tom and Jerry
<laughs> ซื้ออะไรอีกไหมคะ โอ้อันนี้ให้ลูกค้าตัดผมเอามาติด
เอ้ย
QR code
yeah
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ซื้อเยอะ
ไม่ได้ซื้อเยอะหรอกแค่นี้เลย
ซื้ออะไรแบบ
อุ้ย
เล็กๆน่ารักน่ารักตลกตลก
ชุดนอนคุณ
โอ้อันฉันซื้อชุดนอนใหม่ โอเคตอนนี้เจอกันใหม่จริงจัง
ในจริงจัง
ไปไปค่ะ
อะไรคือในจริงจัง
เพราะว่าฉันบอกแล้วเจอกันใหม่แต่คุณยังไม่ได้เสร็จโชว์ คุณต้องโชว์ทุกอย่างคุณเสร็จยัง
โอเค
เสร็จยัง
เสร็จแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
จะไปไหน
Tomorrow.
จะเอาไหมอ่ะ
เอาฉันจับดูก่อน
อ๋อ
คุณเอาให้ฉันหน่อย
เอาไม่ได้
จะคิดใส่ได้นะ
ใช่แต่ตูดจะออกแต่ก็เซ็กซี่
เซ็กซี่ได้
เอาไหม
<laughs> เออฉันเอา
ไปจ่ายข้างใน ไป
ตอนนี้มี ของเล่นใต้รองเท้าเบาๆ ฉันอยากได้แว่นเก่าส่งหาแบบวินเทจจะหาไม่เจอ
ไม่เปล่า อันนี้ลงจอดอันนี้จอดที่จอดรถแล้ว
หืม แต่จริงๆฉันซื้อ สปาสวยนะ แต่สองสั้นที่ตลาดยังไม่ทุกใจอะไร แต่เราไม่เวลาเยอะ เราตู้ต่อได้ ข้างนอกมีลมดี แต่ร้อนเหมือนเดิมถ้าคุณมาที่นี่คุณต้องมีอะไรนะพลังงานพนะอะไรนะ พลังงาน
พลัง
พลังงาน
แรงคือดูอันนี้สวยนะแต่ว่ามันใหญ่
เพราะว่า อันนี้เหรอใส่อะไร ต้องมีพลังงานเออพูดไม่ได้ เพราะว่า ของเยอะ คนเยอะด้วยคุณจะรู้สึกซับซ้อน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง จะเป็นลม
โอเคเดี๋ยวเหนื่อย
<laughs>
แต่ชอบดูทุกอย่างเรายังไม่ได้บ่ายนู่นนะ
ใช่ เหรอโอเค เวียนหัวมากเลยเยอะเกิน มีผลไม้ด้วย รองเท้าเดี๋ยวเราจะไปร้านรองเท้าอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่โซนนี้อีกโซนหนึ่ง
เรากลับมาดูรองเท้าอันนี้อีกครั้งที่ตลาดสนใจมาก อยากมีสวยๆเหมือนฉัน ฉันแค่นั่งลอง <laughs> ฉันนั่งลองอยู่ มันร้อนจริงๆ
จะพาแคทเธอรีนมาเข้าสารเพื่อจะซื้อพวกสแตนเลส925 นะ แต่ว่า
เสื้อแหวน
เสียใจด้วย
ทุกอย่างปิด
<laughs> เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์
อ่ะฉันโชว์อ่ะดูสิคนเยอะ แต่ทั้งหมดถนนอันนี้จะเป็นที่ขาย
ขายพวกแหวน
แหวนต่างหูเก่าสองหาทุกอย่างปิดวันอาทิตย์
311
ต่อไปเราจะทำอะไร
311 baby
อ้าว คุณไม่สนใจเหรอ
เขามาแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าตรงไหน
ถึงห้องแล้วฉันอยากโชว์ฉันได้อะไร กระป๋อง
ไหนดูซิ
50 บาทเอง ธีรราชบอกว่าฉันดูเหมือนเด็กๆ ฉันดูเหมือนเด็กๆไหม คิดว่าใช่นะ
ใช่
น้องไม่ไปไหนไม่รู้ แต่ฉันชอบสีอันนี้ เพราะอะไรทำไม น้องหายไปไหน มันดูสวยนะ แต่มันทำให้ฉันดูมันเด็กๆจริงๆนมหาย
ไหนดูสิ
นมหายไป ไหน
Come here. Come here. ไม่ใช่คุณออกมานี่อีก ไม่มีคุณใส่เสื้อข้างในหรือเปล่า
ฉันต้องใส่เสื้อไหนที่ทำฮุบ
แบบที่ เออ หายเป็นตะละตะแต่เลยอ่ะ อ่ะ
เที่ยวอันนี้ ฉันไม่ได้อะไร มีแต่ชุดนอน
ฉันไม่ได้มากกว่าคุณ
คุณไม่ได้มากกว่า แต่มีแค่ของกินที่ทำให้ฉันมีความสุข คุณล่ะ
Me too.
โอเค
ไม่ได้ใช้เงินเลย
คลิป ใช่ คลิปอันนี้จบแล้วนะคะ เสียใจที่เราไม่ได้มีอะไรโชว์ได้ไม่เป็นไรบางครั้งมันเป็นแบบนี้เนาะโบเนาะ
ใช่
เจอกันใน EP ใหม่
โอ้เดี๋ยวก่อน
อ้าว
เมื่อวานเดิน13 กิโล ยังไม่รวมขึ้นบันไดแบบขึ้นลงขึ้นลง นั่นแหละ แค่อยากบอกว่าเจ็บขามาก
<laughs> อยากทุกคนสงสารเหรอ
อืม
โอเค เจอกัน EP ใหม่ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย